สวัสดีค่ะ สาวหนองบัวแดงพาเที่ยว คลิปนี้มาเจอกันที่ใต้สะพานนะคะ ใต้สะพาน ก็เป็นที่ลำน้ำโขงอีกนั่นแหละค่ะ เพราะว่านครพนมมีน้ำโขงไปตลอดเลยนะคะ <laughs> ไม่ว่าจะจอดรถที่ไหนก็จะเจอแต่แม่น้ำโขงกับประเทศลาวนะคะ เราก็จะมาดื่มด่ำอ่าดื่มด่ำแม่น้ำโขงให้อิ่มไปเลยนะคะสำหรับทริปเที่ยวมุกดาหารแล้วก็ธาตุพนมแล้วก็นครพนมนะคะ เพราะว่าถ้าออกจากตรงนี้ไปเราก็จะไม่เห็นแม่น้ำโขงแล้วนะคะ เราจะกลับคืนไปทางอ่า ทางทาง เรามาทางขอนแก่น เราก็จะกลับไปทางขอนแก่น ทางนู้นไม่มีแม่น้ำโขงแล้วนะคะ ก็จะมีแม่น้ำมูลหรือแม่น้ำชีนะคะ ซึ่งมันก็ไม่ได้ใหญ่โต เหมือนแม่น้ำโขงนะคะ มันก็ไม่ได้สวยงาม แล้วมันก็ไม่ได้เห็นประเทศลาวนะคะ แล้วมันก็ไม่ได้เห็นบรรยากาศท้องฟ้าของประเทศลาว นะคะ งวดนี้เราก็เลย ทำให้แบบว่าดูให้จุใจไปเลยนะคะว่า แถบริมแม่น้ำโขงเนี่ย เขาอยู่กันยังไงนะคะ แล้วก็ความร่มเย็นเป็นสุข ความอุดมสมบูรณ์ของเขามันมีมากมากกว่า ทางชัยภูมิทางอำเภอหนองบัวแดงของสาวหนองบัวแดงพาเที่ยวนะคะ คือ เรามาเห็นแล้วเรา ตื่นตาตื่นใจกับน้ำนะคะ เพราะเราไม่เคยเห็นน้ำเยอะขนาดนี้นะคะ ที่นู่นจะเจอแต่ความแห้งแล้งนะคะ ที่นี่มันจะ <laughs> น้ำมันเยอะค่ะ แล้วก็จะมีเรือนะคะ ที่บ้านเราไม่มีเรือนะคะ ที่นี่ก็จะเป็นเรือส่งสินค้าบ้าง เรือข้ามฟากไปประเทศลาวบ้างนะคะ เนี่ยแล้วก็เดินมาทางนี้นะคะ อ๋อ ก็จะมีเขา fishing ด้วยนะคะ fishing ปลาน้ำโขงนะคะ อ๋อ ไม่ได้นะคะ ไม่รู้โชคดีได้หรือเปล่านะคะ กำลังอยู่นะคะ ปลาน้ำโขงส่วนมากเป็นปลาอะไรคะ อ้าวปลานิลปลาใน อ้าวทำไมเป็นปลานิลปลาในเลยคะไม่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 เป็นปลาน้ำโขงเหรอคะ ในน้ำโขงนะคะ เอ้าที่เขาว่าปลาบึกมันเป็นยังไงคะ
ทุกวันนี้มีหรือเปล่าไม่รู้
สมัยนี้ไม่มีแล้วใช่ไหมคะ <laughs> อ๋อ สมัยนี้ไม่มีแล้วนะคะปลาบึก <laughs> เห็นแม่น้ำกว้างๆอย่างนี้มีน่าจะมีปลาบึกนะอะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะเป็นปลานิลนะคะ อ๋อ มันก็เหมือนกับที่อ่าแถวทั่วๆไปนะคะ อ๋อ ไม่ได้นะคะ ก็หายากเหมือนกันนะคะปลา นี่ก็จะเป็นเรือนะคะ เรือลำนี้ก็ไม่ทราบว่าทำอะไรนะคะ เขาไม่เขียนบอก มีห้องน้ำในตัวด้วยนะคะ แล้วทำเคาน์เตอร์ หลังคาจะเป็นที่ชมวิว น่าจะเป็นเรือสำราญหรือว่าเรือต้อนรับแขกเวลากลางคืนพาเที่ยวลำน้ำโขงก็ไม่ทราบนะคะ แต่เรือข้างหน้าจะเป็นเรือเขาเขียนไว้บอกเลยว่าเป็นเรือสำราญนะคะ ของพาราไดซ์นะคะ ของพาราไดซ์ พาราไดซ์นะคะ นี่ก็จะเป็นนี่ค่ะ สะพาน สะพานเดินมาขึ้นเรือตรงนี้นะคะ สะพานหลายชั้นนะคะ เป็นเหมือนอัศจรรย์นะคะ เป็นชั้น เป็นชั้น เป็นชั้นขึ้นไป อย่างของเราก็จะขึ้นไปนะคะ เราก็จะขึ้นไปชั้นนี้นะคะ อันนี้เราขึ้นมาข้างบนแล้วนะคะ เมื่อกี้เราอยู่ใต้สะพานนะคะ อยู่ข้างบนก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ทั้งหมดนะคะ เป็นซุ้ม เป็นซุ้ม เป็นซุ้มนี่คือขายลอตเตอรี่อย่างเดียวเลยนะคะ นู่นทางนู้นเห็นไหมคะ ทางนู้นนะคะ ประมาณ เต็นท์ทั้งหมดนะคะ ประมาณ สามสิบสี่สิบ เจ้าได้นะคะ อ่า เสี่ยงโชคหมดเลย อ้อ อ๋อ ตัวอันนี้เขาลอกออกแล้วนะคะ ไม่รู้เป็นอะไร คงจะติดใหม่ในเทศกาลใหม่นะคะ อันนี้เราจะขึ้นมาขึ้นมาข้างบนแล้วนะคะ จะเป็นแบบนี้ วิวทางนู้นนะคะ สวยนะคะ ถ้าไม่บอกว่าเป็นนครพนม เราจะบอกว่าเป็นสถานที่ต่างประเทศยังได้เลยนะคะ อ่า เพราะว่ามันเป็นวิวต่างประเทศเลยค่ะ สวยงามนะคะ วิวต่างประเทศเลย สวยงามมากนะคะ นี่นะคะ อันนี้จะเป็นอะไรคะเนี่ย น้องเต่าหรือเปล่า <laughs> ททท.สำนักงานนครพนมการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะ ททท.สำนักงาน นครพนมนะคะ นี่จะมีสองตัวคอยต้อนรับนะคะ สองตัวคอยต้อนรับ แล้วก็จะมีนี่ค่ะ รูปเรือหงส์นะคะ แล้วก็มีพญานาคสองตัว หางจะขดกันอยู่นี้นะคะ นี่ค่ะ เป็นสัญลักษณ์นะคะ รูปเรือหงส์อ่า แล้วก็มีพญานาคสองตัว หางขดกันอย่างนี้นะคะ อืม ตอนกลางคืนเขาก็จะปล่อยไฟมันก็จะสวยนะคะ แต่ถ้าเป็นพญานาคเล่นน้ำด้วยมันก็จะ เพิ่มความสวยงามขึ้นไปอีกนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะผลการประกวดภาพถ่ายนะคะ สามมิตินะคะ อ๋อ นี่ค่ะ ภาพถ่ายสามมิติ อ๋อ เขามาถ่าย อ๋อ วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบ ภาพถ่ายสามมิติ อ๋อ เรามาไม่ เราไม่ได้มา อ่า เทศกาลนั้นนะคะ เขาจะประดับไฟแสงสีนะคะ มีสามมิติ อ่ะ โอเค เรามาทางด้านนี้แล้วนะคะ ก็จะเห็น พญาศรีสัตนาคราชอยู่ด้านข้างทางนี้นะคะ ตอนหลังเราจะถ่ายด้าน ด้าน ด้านข้างทางนู้นนะคะ ตอนนี้เราอ้อมมาทางด้านหน้า ด้านข้างด้านหน้านะคะ ก็จะเห็นพ่นน้ำไปทาง อ่า แม่น้ำโขงนะคะ ทางนู้นก็เป็นวัดนะคะ นี่ไงคะ วัด วัดฝั่ง ฝั่งลาว ฝั่งลาว ภูเขา พญานาคราช อันนี้จะเป็นที่ขายลอตเตอรี่นะคะ เสี่ยงโชค ใครต้องการเสี่ยงโชค อ่า ไกลบ้านไกลเมืองมา เผื่อรางวัลจะรออยู่ที่นี่ก็ มาซื้อได้นะคะ <laughs> สวยนะคะ อย่าลืมมาแวะชมนะคะ นครพนมนะคะ อ่ะ คลิปนี้พอแค่นี้นะคะ เราจะให้ อ่า เต่าสองตัวนี้นะคะ อ่า เป็นภาพสุดท้ายของคลิปนี้นะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามนะคะ อย่าลืมคลิปหน้านะคะว่าเราจะมีอะไรเสนอให้เพื่อน เอฟ ซี ดูนะคะ สาวหนองบัวแดงลาก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย